โอเคสวัสดีค่ะทุกคนมาในกับช่องฟูจิสกิแชร์นั่นเองว้าว วันนี้เราเกมที่มีชื่อว่า Cooking with Cat นะคะ เป็นเกม ที่ไปเจอมาใน อิชิโอ นะ เป็นเกมเกี่ยวกับว่า มีน้องแมวตัวหนึ่งอยากทำกับข้าวหรือเปล่านะ เออ ตอนนั้น น่าจะเป็นเกมแบบทำอาหารกับน้องแมวน่ารักน่ารักใสๆทุกคน น่ารักน่ารักใสๆเอาเป็นว่า ไปดูกันเลยค่ะ นี่ ไหนดูซิเขามีให้เราเลือกระหว่าง play กับ how to play เรากด play ไปเลย แพนเค้ก พานินิคืออะไรอะแพนเค้กแล้วกัน ว้าวน้องแมว น้องแมวกำลังทำอาหารแล้วนั่นน่ะ ใจแล้วครับ ผมโอ้ผมกำลังจะทำอาหารนี่ โอ้ยชนชนชน โอ้ยน้องแมวตก น้องน้องแมวตก แพนเค้กต้องใช้แป้ง ไข่นมแล้วก็น้ำตาล น้องแมว น้องแมว น้องแมวต้อง ขยับ อ๋ออ๋อ อ๋อมันผลักได้ โอเค เอา spacebar ต้องกดค้างด้วย อ่า โอเค ต้องใช้แป้ง แป้ง แป้ง แป้งตรงนี้ แป้ง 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 เอิบเอิบเอิบ อ้าบอ้าว อึบอ้าว อึบปิ้ว อ่า ได้แป้งแล้ว เย้ ทุกคนกรีดร้องไอ้แบล็ก กินแบล็กคืออะไรอ่ะ ต้องใช้ไข่ ไข่ ไข่ นก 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 โอ้โอ้ตันทาง นกตันทาง อันนี้อะไรนี่เกลือ โอ้ย เกลือ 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 นกออกไป อ้า โอ้ยน้องนก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวคุณ น้องนกเออ นี่แหละ น้องนกเอาไว้เลยนะ ผมจะต่อยคุณ ผมจะ อ้าว ผมต่อยคุณไม่ได้ อ้าว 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 อ๋อเนี่ย ผมต่อยคุณได้ละ ไปเลย อ้าว ผมกินได้ไหม กิน ยำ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  อึบ อึบ ไป อยากกินไข่ อ้าน้อง อ้าน้องแมว โอ้ย โอ้ย ผมกระโดดได้ทุกคน ผมกระโดดได้น้องมา โอ้ย ติ๊กกี้ขี่ขึ้น เอาใหม่ มารอบนี้ อุ้ย รอบนี้ไม่มีน้องนกแล้ว น้องนกไม่ได้ตามมาควงไข่แล้วหรอ หักอันนี้ตกไปก่อน โอเค แป้ง ต้องการแป้ง โอเค เอออ่ะ เออ perfect ไข่ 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 น้องแมวอย่าไหล น้องแมวอย่าไหล ไม่ต้องไม่ต้องการน้ำออกไป ออกไปน้องน้ำ เอาไป โอเค ใช้ไข่ ใช้ไข่ อึ๊บ ปิ้ว เย้ แล้วก็ใช้นม นม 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 โอ้ยเดินติด นม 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 butter บังอะทำได้ไหมอะ นึงนึงอันนี้นี่อะ เอาอีก เอาอีก อ่ะ โอ้ย butter อย่าบัง butter อย่าบัง ออกไป ออกไป โอ้ยอย่าออกไปนอก นอกสนามนะ โอเค โอเค มานี่ เออ เตะ อ่า ว้ายตกตก โอ้ my god อันนี้คือ sugar เหรอ salt butter อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร เตาใช่ไหม อ่ะ ตกไป ผมไม่ต้องการ ขวดยาอะไรไม่รู้ อ่ะจึ๊บ นี่ perfect เป็นไงล่ะ เหลือแค่เกลือ เกลือน้องแมวสู้เขา น้องแมว น้องแมว เออ น้องแมว ผมพยายามอยู่ โอ้ my god เออ ไป นี่ โอ้ยน้องแมวตก แมว ผมไม่ตกง่ายๆหรอก ผมปีนขึ้นมาได้ไงล่ะ โอ้ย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 เกมมันปั่นมาก เกมมันปั่นมาก ไป เย่ รีมิกซ์ชิง คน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 ยำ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  โอ้เตา ต้องเตะลงเตาด้วยอ่ะ อึ๊บ ไป อ้าว ฮะ อ้าว มาคุณ คุณหลอกดาวมันยังไม่ลงถังเลย พังหมด มันพัง มันพังหมด พังหมดแล้วอ่ะ กินมัน กิน เอา enter อ่ะ enter อ่ะ อ่ะ อย่าตก enter enter อ่ะยำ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 อร่อยมากเลยนุช อร่อยมาก เย้ คุณ ผมติดใจพามินิ พานินิคืออะไร พานินิ ว้าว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  ว้าวว้าวอุ้ยท่านรู้แบบว่า อ้าว ไม่ได้อัดเกม โอ้โห ไอ ไหนดูซิ งั้นผมจะลองเอาน้องใส่เข้าไปนะ นี่น้องนกเข้าไปเลย ผมจะกินนก ผมจะกินนก ผมจะกินนกผสมชีสไง ผมเป็นแมว โอ้ยแมวตกเงียว ผมเป็นนก โอ้ยน้องนก อดกินแล้วอ่ะ กิน กินชีสผสมไก่มายองเนสก็ได้ อาจจะอร่อย อึ๊บ ผักเข้าไป อ่าน้องแมว เออเกมนี้มันเล่นยากจังทุกคน โอ้ยน้องแมว โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องแมว นี่เนี่ย เออผักเข้าไป เออ ผักเข้าไปนี่ อุ้ยทุกคนเป็นไง นี่ ผม ผมนักเลี้ยวนานๆเอือผมตก ผมนักเลี้ยวไหมล่ะ อ๋อ ไหนดูสิผสมกัน กลายเป็น แล้วคนทำไมเนี่ยฮัลโหล อะทำกับข้าวแบบปลอมๆไม่มีกับข้าวให้ทำ เมียว อุ๊ยอะไรอะ ฮะ เราเราได้กินอันนี้ด้วยเหรอโหงงมากอะ งำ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  เย้อร่อยมาก เออ เออ มีเป็นเป็นเป็นขนมปังที่มีตะไคร่ กับ มาตัดแล้วก็ ชีสนะ เออไหนน้องแมวอุ้ยน้องแมวอ้วนด้วย น้องแมวไปเดินเล่นกันเถอะ อุ้ย อุ้ยว้าวว้าวว้าวเมีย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 ว อุ้ยพวกคน แมวหมุนทุกคนดูแมวหมุนเย้ เมียวเมียวอุ้ยแมวมาทะลุมาทะลุ แมวได้ด้วยเออน้องแมว ก็เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับเกม Cooking with Cat ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ฟูจิซากิกับน้องแมวขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เมียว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  ผมผมผมจะผักนม นี่แน่เอา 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 แมวผักไม่ได้เหรอ แมวผัก แมวผักหน่อย แมวโอ้โหไอ อ่านี่ไง เย้ แมวหมุนไม่ได้อะแมวว้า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 ว บ๊ายบายครับ ฮิ